บอกกล้าท้อ ถ้าแม่และพ่อ ยังลำบาก สิทุกข์สิยากกะสิบืนสิฝืนไปต่อ สิสวยสุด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 ตามฝัน สวรรค์สิบ่เห็นใจอยู่บ่ ท่อนต่อไป ร้องยังไงต่อ เนี่ยกำลังซีดีนะสู้สู้ให้สุดสู้ให้สุดเนี่ยหมายถึงว่า สู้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 นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น มาอีกแล้ววันนี้กลับมาจะเจอกันเหมือนเดิมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับนิดหนึ่งนะก็ต้อง ขอสวัสดี ปีใหม่ไทย นะสวัสดีในวันสงกรานต์ก็ขอให้พี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ นะครับมีสุขภาพพารานามัยร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไหนมาไหนเดินทางกลับบ้านนะฮะไปเยี่ยมคนที่เรารักเดินทางกลับ ภูมิลำเนาทุกๆพื้นที่ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพให้บุญรักษาให้พระให้เทวดาคุ้มครองท่านด้วยก็แล้วกันนะครับสาธุ ฮะสำหรับวันนี้นะฮะเรื่องของน้าหนวดนะครับโอ้ว้าวห่อแล้วกันน้าหนวดก็ไม่ได้กลับบ้านนะ ไม่ได้กลับบ้านโก นะฮะ โกถามสิทำไมถึงไม่ได้กลับบ้าน
ทำไมคะทำไมถึงไม่กลับบ้านคะสงกรานต์
พอดี ลูกคนโตเขาไปเรียนอยู่ขอนแก่น
ค่ะ
นะฮะนะครับน้าหนวดก็เลยไม่ได้กลับนะฮะ
อืมเหตุผลฟังได้
นะครับ ฟังได้อยู่ฮะแต่
แล้ว
ครับผมและแต่ว่าเหตุผลจริงๆก็คือไม่มีเงินเสียค่าน้ำมันรถครับ
นั่นแหละค่ะ
<laughs> แล้วขอดื่มน้ำสักบาทก่อนนะครับ นะฮะข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยครับตอนนี้นะฮะบ่าย 3แล้วครับ <laughs> ไปหยักครับผมนะอ่ะนะครับวันนี้ก็ถึงไม่ได้กลับไปพัทลุงก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเมื่อเช้าก็โอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะ 2,500 บาทนะฮะ คุณแม่ก็นะครับก็ได้ทำบุญเรียบร้อยนะครับน้าหนวดก็อิ่มบุญนะฮะจากคุณแม่นะฮะคุณแม่ก็อิ่มบุญตั้งแต่เช้าเลยนะฮะตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็โอนกันเลยครับผมนะฮะ 2,500 บาทคุณแม่ก็ รับบุญไปเต็มๆเลยนะ
สาธุ
สาธุครับผมนะอ่ะมาทีนี้นะครับ2,500 บาทนะคุณแม่โอนมาให้นะครับนะคุณแม่ถึงได้บุญนะครับ วันนี้น้าหนวดจะมาทำอะไรนะฮะรู้ไหมเธอจ๋าวันนี้น้าหนวดนั่นหนาจะมาหั่นกวักมรกตแคระด่างกวักมรกตแคระด่างซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นกวักที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงนะฮะในหมู่ของคนที่ นะครับชอบไม้มงคล แคระด่างตัวนี้นะครับนะก็จะมีจุดเด่นนะครับก็คือลักษณะของกิ่งของก้านของเขาแล้วก็ของใบเนี่ยจะมีขนาดที่เตี้ยและก็เล็กใบก็จะม้วนนะฮะเวลาเขาแก่หน่อยใบก็จะ ม้วนขอดมามันก็จะดูสวยงามนะครับแล้วก็เสน่ห์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยจะช้ากว่ากวักมรกตปกตินะฮะที่เราเลี้ยงกันนะครับทีนี้วันนี้มาดูวิธีการนะครับขยายพันธุ์โดยการชำใบ ชำก้านเหมือนที่น้าหนวดเคยทำใครที่เคยดูแล้วก็อาจจะง่ายๆชิวๆนะฮะเพราะว่าน้าหนวดก็จะใช้วิธีการชำก็คือชำทรายเหมือนเดิมวิธีการชำทรายเนี่ยมันง่ายนะฮะและทรายก็หาง่าย นะครับวันก่อนก็แนะนำวิธีการหาทรายแล้วนะฮะนอกเหนือจากแนะนำวิธีการชำทรายและยังแนะนำวิธีการหาทรายด้วยนะฮะหลายๆท่านเนี่ยไม่รู้จะเอาทรายที่ไหนนะครับนะฮะ ก็คงจะได้ดูกันบ้างแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวทำไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยนะฮะมาดูวัสดุอุปกรณ์ของเรากันนะครับนะฮะก็จะมี นะครับ น้ำ3ถ้วยตวงนะฮะน้ำ3ถ้วยตวง นะครับน้ำมันหอยนะฮะ น้ำเปล่ามีดแล้วก็เขียงนะครับนะฮะหลังจากนั้นนำน้ำไปตั้งเตาแก๊ส <laughs> ไม่ใช่ผักกวักแหม นี่น้ำเนี่ย เราก็เอาน้ำยาเร่งรากใส่นิดนึง นะฮะน้ำยาเร่งรากก็ไม่ธรรมดาอีกผมจะให้ดูนะ คือน้าหนวดเนี่ยเป็นคนที่มีคาถาอาคมเอาใครรู้นะผมเปิดนะ อุทวารทั้งเก้า มหาอุดนะ ยิงกูไม่เข้าฝันกูไม่ออก เห็นไหมฮะ เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหมฮะไม่หมายถึงตะกี้น่ะน้ำมันไม่ออกมาเข้าใจว่าเอาคุณไม่เห็นเหรอว่า
ไม่เห็นน้ำออกมา
ใช่
ค่ะ
รู้ไหมทำไมถึงไม่ออก
อุดแล้ว
ผมอุดแล้วไงก็คือ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูใหม่ เห็นบอกโก
เห็นแล้วค่ะ
โกก็พูดถึงว้าวเห็นไหม
ว้าว
อัศจรรย์ยิ่งนักพูดสิโก
อัศจรรย์ยิ่งนะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
คือมันต้องมีกันบ้างคนเรานะฮะ คาถามหาอุด
นึกว่ามีกันบ้างความเพียร
โก
ค่ะ
ของแท้นะนี่
โอ้ค่ะค่ะ
เนี่ยคุณไม่เคยเห็นนี่หว่า คอยดูนะ
ค่ะ นะ
โอ้ย
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
เดี๋ยวเด็กดูอยู่นะเฮ้ยมันอันนั้นหรือเปล่าตะกี้
เออ ไม่เป็นไรต่อเลยค่ะอุปกรณ์ต่อไปค่ะ
ต่อเลยครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับมีดนะครับมีคัตเตอร์แล้วก็เขียงนะฮะกวักนะครับ เรามาตัดกวักกันเลย เฮ้ยมันอันนั้นหรือเปล่าตะกี้ใช้ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ มันมองไม่ค่อยเห็นใช่ป่ะตะกี้
ไม่เป็นไรค่ะมันไกลอยู่
ไกลอยู่นะ เราก็ตัดกวักมาเลยนะ ตัดเลยนะครับเนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อยเราได้กวักแล้ว
วางตรงเขียงนะคะ
นี่นะครับ
ขึ้นเขียง
ดูความเป็นสเตียไหมเตียมากเลยอ่ะบ่อยเลยดูดิ อ๋อดูดิ แบบนี้ข้อดีของเขาก็คือเวลาเราชำเนี่ย กวักที่มันมีความด่างสเตียเนี่ยเวลาออกหน้าไหนก็คือมันจะด่างหมดนะ ขึ้นเขียง วัสดุต่อมานะครับก็คือทรายทรายเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะว่า น้าหนวดเนี่ยล้างมาเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าอันนี้ผมถ่ายวันนี้ผมถ่ายอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าข้างนอกร้อนมากโทรศัพท์ มันสีม่วงเท่งแล้วโทรศัพท์เนี่ย ทรายเนี่ยก็คือเราล้างสองน้ำ แล้วก็ ขยำให้มันร่วนๆแล้วก็เอามาใส่ไว้ ในกระถางที่ ไม่รั่วนะฮะเอาเปิดประตูให้ดูหน่อย เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะทำการ หลังจากที่เราได้ทรายมาแล้วทรายเนี่ยก็คือเอาไปล้างสองน้ำล้างสองน้ำแล้วเสร็จก็ตั้งให้สนิทน้ำแล้วก็เอามาใส่ไว้ในกระถางหรือว่าใส่ภาชนะอะไรก็ได้ที่ ก้นเนี่ยปิดนะฮะก้นจะไม่รั่วนะครับ ทีนี้ก็มาหั่นกวักกัน อันนี้ออกก่อน โอเค นี่คือกวักนะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตนั่งนะฮะ เราจะหั่นจากข้างล่างมาเลย เอาไว้นี้ก่อน คือทุกกิ่งเนี่ยเราจะให้ติดก้านหมดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ การที่หนึ่ง การที่สองนะครับ ใบที่สองมีก้านที่สอง ไปต่อมา โอ้เข้ามือด้วยนะฮะ ใบต่อมา นี่ ใบนี้นะครับ พยายามหั่นให้ติดก้าน หัวมันจะได้ใหญ่ๆเวลามันออกมา นี่ ก็จะมาประมาณนี้นะครับเห็นไหม นี่ทุกอันจะติดก้านหมดเลยนะครับ ส่วนอันล่างสุดนี้เราจะผ่า ก็ดูหน้าเส้นเขาหน่อย โอเคผ่ากลางเลยนะครับ อะไรครับ โอเค ขออภัยด้วยครับ สงสัยมีคนคิดถึง ผ่านิดนึงนะครับ โอเคได้แล้ว ทีนี้ แช่ลงไปในน้ำยาเร่งรากแป๊บหนึ่ง แช่ไม่นานนะในช่วงที่แช่นี้เราร้องเพลงหนึ่งเพลงได้เลย พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล เรียบร้อยครับชำเลย <laughs> ปักลงไปเลยนะครับ ปักลงไปแบบนี้ อันนั้นก้านยาวหน่อยตัวนี้ก้านสั้นก็ปักลงไป ปักลงไปเลยนะครับ นี่ ทรายมันยังฟูอยู่นะฮะเพราะว่ามันยังไม่เซ็ตตัวเพราะฉะนั้นมันจะนุ่ม ทรายฟูมันก็จะปักง่าย นี่ อันนี้เราก็ไว้ตรงกลางเลย เพื่อความสวยงาม ปึ๊บเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จพิธี นะครับหลายคนถามว่าอบได้ไหมน้าหนวดหน้าร้อนแบบนี้สามารถที่อบได้นะแต่ที่จะอบก็แค่หาซีลเนี่ยมาปิดบนก็ได้หรือถ้าไม่อบก็ได้เหมือนกันวางไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก นะครับแต่ว่าอย่าให้น้ำฝนลงไปนะครับส่วนการลดน้ำถามว่าลดยังไงก็สามารถที่จะลดได้ถ้าเราเห็นว่าหน้าทรายเริ่มแห้งก็สามารถที่เอาน้ำมาลดได้แต่ถ้าไม่แห้งก็ไม่จำเป็นต้องลดแค่นี้หลังจากนั้นก็คือประมาณสักเดือนนึงรากก็ฟูออกมาแล้วนะครับวิธีการง่ายๆแบบนี้วันนี้น้าหนวดนำมาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆนะฮะสำหรับท่านที่ชอบขยายพันธุ์นะฮะกวักมรกตนะครับก่อนอื่นนะครับก็น้าหนวดก็คงจะต้องล่ำลาพี่ๆน้องๆไปก่อนหิวข้าวด้วยดูดิอุ้ยดูสิอย่างซินเดอเรลล่าวันนี้เขาให้เอี้ยมมาใส่นะฮะพอดีเพิ่งซื้อมาใหม่ก็เลยให้เอาน้าหนวดมาใส่ดูก็ดูน่ารักดีนะครับนะฮะนะครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับก็ฝากช่องพี่ต้อมก่อนเลยต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่เอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนแล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้มีความสุขสุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและเจอกันน้าหนวดใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย น้องเอ๋ยก่อนเคยให้สัญญาพี่